ราคาผักล่าสุดวันนี้วันที่ 7 กันยายน 2567 กวางตุ้งใบ กิโลกรัมละ 10 บาท กวางตุ้งดอก กิโลกรัมละ 24 บาท กะหล่ำปลีแต่งผล กิโลกรัมละ 25 บาท กะหล่ำปลีม่วง กิโลกรัมละ 35 บาท กะหล่ำดอก กิโลกรัมละ 30 บาท กะหล่ำปลีเขียว กิโลกรัมละ 13 บาท กะหล่ำปลีหัวใจ กิโลกรัมละ 15 บาท คะน้าต้น กิโลกรัมละ 24 บาท คะน้ายอด กิโลกรัมละ 34 บาท คะน้าฮ่องกง กิโลกรัมละ 80 บาท ผักกาดขาวลุ่ย กิโลกรัมละ 16 บาท ผักกาดเขียวปลี กิโลกรัมละ 10 บาท ผักกาดหอม กิโลกรัมละ 60 บาท ผักกาดแก้ว กิโลกรัมละ 70 บาท ผักกาดสร้อย กิโลกรัมละ 40 บาท ผักบุ้งจีน กิโลกรัมละ 20 บาท ผักบุ้งไทยหรือผักบุ้งแก้ว กิโลกรัมละ 14 บาท ผักบุ้งนา กิโลกรัมละ 40 บาท ผักขึ้นฉ่าย กิโลกรัมละ 80 บาท ขึ้นฉ่ายฝรั่ง กิโลกรัมละ 90 บาท ต้นหอม กิโลกรัมละ 160 บาท ต้นหอมญี่ปุ่น กิโลกรัมละ 90 บาท ผักชีไทย กิโลกรัมละ 140 บาท ผักชีลาว กิโลกรัมละ 40 บาท ผักชีฝรั่ง กิโลกรัมละ 60 บาท รากผักชี กิโลกรัมละ 120 บาท ใบสะระแหน่ กิโลกรัมละ 100 บาท ใบกะเพรา กิโลกรัมละ 15 บาท ใบโหระพา กิโลกรัมละ 15 บาท ใบแมงลัก กิโลกรัมละ 15 บาท ใบกุ้ยช่ายเขียว กิโลกรัมละ 50 บาท ใบกุ้ยช่ายขาว กิโลกรัมละ 150 บาท ดอกกุ้ยช่ายเขียว กิโลกรัมละ 80 บาท ดอกหอม กิโลกรัมละ 80 บาท ใบมะกรูด กิโลกรัมละ 45 บาท ใบชะพลู กิโลกรัมละ 40 บาท ตะไคร้ กิโลกรัมละ 9 บาท กระชายซอย กิโลกรัมละ 120 บาท กระชายหัวกิโลกรัมละ 130 บาท ข่าอ่อนกิโลกรัมละ 62 บาท ข่าแก่กิโลกรัมละ 40 บาท ขิงซอยกิโลกรัมละ 40 บาท ขิงแก่กิโลกรัมละ 60 บาท ขิงอ่อนกิโลกรัมละ 26 บาท พริกขี้หนูสวนหอมกิโลกรัมละ 200 บาท พริกกะเหรี่ยงกิโลกรัมละ 120 บาท พริกจินดาเขียวกิโลกรัมละ 50 บาท พริกจินดาแดงกิโลกรัมละ 40 บาท พริกซุปเปอร์ฮอตเขียวกิโลกรัมละ 65 บาทจากตลาดไท พริกซุปเปอร์ฮอตแดงกิโลกรัมละ 55 บาทจากตลาดไท พริกชี้ฟ้าเขียวกิโลกรัมละ 40 บาท พริกชี้ฟ้าแดงกิโลกรัมละ 60 บาท พริกยำขาวกิโลกรัมละ 65 บาทจากตลาดไท พริกยำเขียวกิโลกรัมละ 80 บาทจากตลาดไท พริกยำแดงกิโลกรัมละ 80 บาท จากตลาดไท พริกหยวกกิโลกรัมละ 60 บาท พริกหวานเขียวกิโลกรัมละ 85 บาท พริกหวานแดงกิโลกรัมละ 85 บาท พริกหวานเหลืองกิโลกรัมละ 85 บาท พริกชี้ฟ้าเหลืองกิโลกรัมละ 40 บาท พริกไทยอ่อนกิโลกรัมละ 180 บาท ถั่วฝักยาวกิโลกรัมละ 25 บาท ถั่วพูกิโลกรัมละ 66 บาท ถั่วลันเตาหวานกิโลกรัมละ 130 บาท ลูกน้ำเต้ากิโลกรัมละ 14 บาท บวบงูกิโลกรัมละ 30 บาท บวบหอมกิโลกรัมละ 24 บาท บวบเหลี่ยมกิโลกรัมละ 20 บาท กระเจี๊ยบเขียวกิโลกรัมละ 16 บาท ชะอมกำละ 23 บาท ดอกแคกิโลกรัมละ 50 บาท ฟักเขียวอ่อนกิโลกรัมละ 12 บาท ฟักเขียวแก่กิโลกรัมละ 12 บาท มะระขี้นกกิโลกรัมละ 10 บาท มะระจีนกิโลกรัมละ 24 บาท มะเขือพวงเด็ดขั้วกิโลกรัมละ 70 บาท มะเขือพวงไม่เด็ดขั้วกิโลกรัมละ 50 บาท มะเขือม่วงกิโลกรัมละ 36 บาท มะเขือยาวกิโลกรัมละ 32 บาท มะเขือลายกิโลกรัมละ 36 บาท มะเขือลิงกิโลกรัมละ 30 บาท มะเขือสะดิ้งกิโลกรัมละ 44 บาท มะเขือไข่เต่า กิโลกรัมละ 28 บาท มะเขือเทศท้อแดง กิโลกรัมละ 10 บาท มะเขือเทศราชินี กิโลกรัมละ 70 บาท มะเขือเทศสีดา กิโลกรัมละ 16 บาท มะเขือเทศเนื้อ กิโลกรัมละ 70 บาท มะเขือเปราะ กิโลกรัมละ 20 บาท มะเขือเหลือง กิโลกรัมละ 30 บาท มะละกอดิบ กิโลกรัมละ 20 บาท มะละกอฮอลแลนด์ กิโลกรัมละ 80 บาท แตงกวาเบอร์กลาง กิโลกรัมละ 12 บาท แตงกวาอ่อน กิโลกรัมละ 18 บาท แตงร้าน กิโลกรัมละ 18 บาท ฟักทองเบอร์เล็ก กิโลกรัมละ 15 บาท ฟักทองเบอร์กลาง กิโลกรัมละ 20 บาท ฟักทองเบอร์ใหญ่ กิโลกรัมละ 25 บาท แตงไทยอ่อน กิโลกรัมละ 20 บาท แตงโมอ่อน กิโลกรัมละ 20 บาท ข้าวโพดฝักอ่อน กิโลกรัมละ 24 บาท ผักกระเฉดมัดใหญ่ มัดละ 250 บาท ดอกสลิด กิโลกรัมละ 100 บาท ผักหวานบ้าน กิโลกรัมละ 150 บาท ผักหวานป่า กิโลกรัมละ 80 บาท ยอดผักปลัง กิโลกรัมละ 7 บาท สายบัวลอก กิโลกรัมละ 16 บาท หน่อไม้ฝรั่งเขียว กิโลกรัมละ 120 บาท หัวไชเท้า กิโลกรัมละ 30 บาท หอมแดงไม่ตัดจุก กิโลกรัมละ 90 บาท กระเทียมไทยมัดจุก กิโลกรัมละ 100 บาท แครอทไทย กิโลกรัมละ 16 บาท หอมหัวใหญ่ไทย กิโลกรัมละ 50 บาท มะนาวเบอร์เล็ก ลูกละ 1 บาท 60 สตางค์ มะนาวเบอร์กลาง ลูกละ 3 บาท 50 สตางค์ มะนาวเบอร์ใหญ่ ลูกละ 5 บาท 10 สตางค์ เห็ดกระด้าง กิโลกรัมละ 160 บาท เห็ดขอนขาว กิโลกรัมละ 140 บาท เห็ดนางฟ้า กิโลกรัมละ 50 บาท เห็ดนางรมหลวง กิโลกรัมละ 70 บาท เห็ดฟางเบอร์เล็ก กิโลกรัมละ 90 บาท เห็ดฟางเบอร์ใหญ่ กิโลกรัมละ 100 บาท เห็ดหอมสด กิโลกรัมละ 180 บาท เห็ดหูหนูสด กิโลกรัมละ 40 บาท เห็ดหูหนูแห้ง กิโลกรัมละ 130 บาท เห็ดเข็มทอง กิโลกรัมละ 45 บาท มะกรูดเบอร์เล็ก กิโลกรัมละ 20 บาท มะกรูดเบอร์ใหญ่ กิโลกรัมละ 24 บาท